สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับจัสมินแล้วก็น้องเคนนะคะ ที่บ้านของจัสมินที่เชียงใหม่เองเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มเวกเตอร์ค่ะ ไอ ดี จัดกัน แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดปุ่มในมือถือของพี่เคนให้ดูกันว่าเนี่ยเทคนิคการยิงหัวเนี่ยมันทำกันยังไงมันตั้งปุ่มกันยังไงนะคะ แล้วก็เราจะได้ไปลองปืนเวกเตอร์กันด้วยเนาะไปะเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มเวกเตอร์เลยไอ้นี่มันก็กดสุ่มแต่สุ่มของจัดก่อนอย่างเดียวเลยอะ มาดูกันนะคะว่าพี่เคนเนี่ยจะสุ่มเวกเตอร์ของจัดแล้วแบบจะหมดเพชรไปเยอะหรือเปล่า เวกเตอร์อยู่ไหน อันนั้นไม่ใช่เวกเตอร์
นี่ใช่ไหม
เออ อันนั้นใช่ เวกเตอร์มันกล่องละกี่เพชรนะ
สามสิบห้า
เวกเตอร์มันกล่องละสามสิบห้าเพชรทุกคนมาดูกันว่า พี่ให้สิบกล่องอะได้ถาวรปะถ้าได้ถาวรพี่ให้พันหนึ่ง
อืมผมว่าได้เลยแหละ
เอาแล้วนะสิบกล่องนะคะสามสองหนึ่ง
มันมีคนสไน โอ้ยอะไรจะง่ายขนาดนี้โอ้
เกินไปเคนเกินไป มาแต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดปุ่มดูก่อนนะคะว่าเคนเนี่ย setting เวลาเล่นนะคะ ตั้งปงตั้งปุ่มยังไงกันบ้างเนาะ
ได้ครับ
อ่ะ เรามาดูปุ่มก่อน
อันนี้เป็นการตอบสนองนะครับ
อันนี้มันอ๋อร้อยหมดเลยเหรอ
ใช่เหลือแต่ของสไนครับ เออนี่
อ่ะแล้วก็ปุ่มในเกมล่ะปุ่มอื่นๆในเกม
ประมาณนี้ครับจะปรับจางหน่อยถ้าเราแบบ
ก็จะเป็น
เสียละ
อ๋อถ้าเราเซียนแล้วเราก็จะปรับจางๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือพี่เคนก็พี่เคนเขาก็จะแบบทำให้มันเข้มขึ้นนะคะ จะได้แบบดูง่ายๆด้วยสำหรับ ใครที่อยากลองปรับปุ่มดูแบบใครที่แบบโอ้ยเล่นไม่เก่งสักทีอย่างเงี้ยเล่นในโทรศัพท์อยากเก่งแบบ pro player ก็ลองดูก็ได้ ลอง setting ของหลายๆคน อันนี้จะก็แนะนำไม่ได้นะว่าของใครแบบเล่นแบบไหนแล้วจะถนัด แต่ว่าของจัดเองอ่ะจะจะเล่น setting คล้ายๆกับของเคน
ประมาณนี้นะครับ
เออ อย่างเวลาจะแข่งใช่ไหมจัดก็จะให้เคนเซตปุ่มให้ก่อนเสร็จแล้วจัดก็จะปรับปุ่มอื่นๆขึ้นอีกเนี่ยบางปุ่มจะก็อาจจะต้องแบบปุ่มใหญ่ขึ้นหรือว่าขยับอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะคะ แบบนี้ก็ยิงหัวง่ายเพราะตัวเคนเองก็ยิงหัวดีอยู่ ก็ใช้ได้อยู่ อืมระดับเนี้ยเออเดี๋ยวเราไปลองเล่นใน สี่ วี สี่ กัน
ได้
จัดอันดับไปเลย พี่เล่นจนแพลตินัมแล้วเคนแบบ
เออ
โหดเวลาโหดเวลา เวกเตอร์หัวจัดเอ้ยแต่เวกเตอร์แรงนะ
แรงเลยพี่ผมว่ามัน work เลยแหละระยะประชิดนะแต่มันต้องถือสองกระบอก
ใช่ มันต้องถือสองกระบอกเออ
เหมาะ
แต่คือถือสองกระบอกคือกระสุนนะมันออกทั้งสองกระบอกก็เหมือน damage มันคูณสองปะถูกไหม
ใช่พี่
ว่ามันแรงๆ เก็บสามเก็บสี่เงี้ยสบายปรึ๊ดเลยทุกคน เฮ้ยเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ
เอง เปิดได้เหรอ
เปิดได้เปิดได้เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิสวัสดีครับอ๋อไม่มีใครคุยด้วย
เขาไม่ค่อยเปิดไมค์คุยเลย
เออเนาะสี่วีสี่เขาไม่ค่อยเปิดไมค์คุยเอาล่ะตั้งใจเล่นมาก
เดี๋ยวเรารอวิกเตอร์ทีเดียว
อ๋อรอ Vector เกมสองน่าจะได้มากระบอกหนึ่งปะ
ใช่
แมวมันร้องอันนี้ก็จะให้ดูแบบนิ้วเวลาเล่นทุกคน
มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่
มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอ
นี่เราจะมารีวิวปืน
Vector นะคะ Vector มันเท่าไหร่นะพันสามป่ะพันสามหรือพันหนึ่งนะพันสาม
พันสามเป็นสอง
สองหรือสาม
สอง
พันสอง Vector พันสองถ้าเกิดเกมแรกเราไม่ชนะเราไม่ได้ตังค์นะไม่ได้ kill ด้วยไม่ได้ kill ไม่ได้ตังค์ได้พันได้ตังค์พันเอ็ดซื้อฟาร์มาได้อย่างเดียวด้วย
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เขาซื้อ Desert Eagle กันไอเราก็แม่งพอกูตายก่อนกูนั่งรู้เลยเพื่อนถือ Desert Eagle กูยังยิงโดนไม่วะอันนี้เดี๋ยวให้ดูนิ้วพี่เคนทุกคน
เล่นบนบ้านหมดเลยนะ
มันมีกระบอกเดียวมันไม่ค่อยเฟี้ยวเลยเนาะ
มันก็ได้อยู่นะพี่แต่มันไม่ค่อยสุดอยู่บนหลังคาเหรอ
นี่เหลือแต่เราคนเดียวแล้วเหรอเช็ด
เย็ดอะไรได้กระบอก
เช็ ด แบกว่ะแบกว่ะแบกวะเนี่ยดู damage ดิดี
เพื่อนแบก เพื่อนแบก
โอ้อะไรเนี่ยเพื่อนแบก
ของจริงจากนี่
อ๋อของจริงมันจากนี้ทุกคนรอดูรอดูของจริงครับของจริง
ใช่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยทางมันเข้ามาเป็นทีมเลย
โอ้อีกฝั่งนึงเขาเป็นทีมนี่เขาเป็นทีมเวิร์กทุกคนเราทีมสุ่มเฮ้ยแต่ทีมสุ่มแต่เพื่อนเราโหดนะเพื่อนเราแบกด้วยเชดอัดตัววะตัวปะ
เข้ามา
โอ้ปืนปืนจะเหลือ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพี่ชาย
ได้อยู่ได้อยู่ มันมาแล้ว โอ๊ยปืนตก เราก็จะได้ซื้อปืนใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้เราทำปืนตกนะครับ
ทำไม
เอ๊ะเพื่อนโหดอ่ะเพื่อนใช้ปืนอะไรอ่ะ
เหมือนกันพี่ลูกซองครับ
เวกเตอร์เหรอ
ใช่
ลูกซองกับเวกเตอร์นี่ขนาดไม่ได้ใช้ Vector คู่นะ เพื่อนมี skin วะ
แต่ แต่ไม่มี
เอ้ยแต่มี skin มันดี skin มันบวกอะไรนะเมื่อกี้ damage ปะ
ของอันไหนอ่ะ
เวกเตอร์
ไม่ที่มันบอกอะไร
อ๋อบวกระยะ เอาแล้ว ปาดซ้ายเพื่อหวังผลครับ หวังว่าเราจะได้ยิงเขา
ครับ
หลังเข้า
อืม
หลังเข้า โอ้เพื่อนแม่งโหดว่ะ อ้าวเพื่อนน็อก อ้าวเพื่อนน็อก อ้าวน็อก
วินนี้น่าจะแพ้
แต่เราสามศูนย์เลยนะ สามศูนย์ก็มีตังค์ซื้อปืนอยู่ป่ะรอบต่อไปอ่ะ
น่าจะมีอยู่ ดี
<laughs>
คู่
เขาบอกว่าเกมมันไม่สูสี อ๋อตังพอแค่นั้นเหรอ
ใช่
เป็นพี่พี่จะถ่ายเพื่อน เพื่อนขอเวกเตอร์บอกหนึ่งได้เปล่า
อ่ะ
เพื่อนขอเวกเตอร์บอกหนึ่งเพื่อน
เฮ้ยไอ้ โน
แล้วเพื่อนฝากความหวังไว้กับเรานะเพื่อน
เอาที่พายแล้ว
เอาชิบหายแล้วเพื่อนน็อกหนึ่ง
เอาให้เกาะเฉย
เอามีคนน็อกหนึ่งคน บอกท้อแท้พวกมึงเล่นกันไปเลยนะ เพื่อนบอกเหลือว่าอะไรก็เล่นได้เก้อ หัวลูกหัว โอ้ย
อุ้ย เพื่อนโลเพื่อนก็ปล่อยให้มันยิงอ่ะ
เราเราต้องนัดกัน เดี๋ยวเรานัดกัน เดี๋ยวเรานัดกัน
มันชุบกันแล้ว มันมาแล้ว มันไม่เคยฟัง
สว ยเข้าหัวหนึ่งดอกเข้าหัวอีกหนึ่งดอกสวย
เข้าสามหนึ่งเลย
มันเข้าหัวไม่ถึงร้อยนะมันแค่แบบห้าหกสิบเอง
แต่เราไม่มียานะ
แล้ว skill ตัวละครเราเอาอะไรมาเนี่ยเอาฟอร์ดมาหรือเปล่า
ไม่มีพี่
คราวก่อนเราเล่นสี่สิบเราเอาฟอร์ดมาทุกคน โอ้ เฮ้ยเราต่อให้ไม่สามสามมันไม่มันจริง
เป็น มันทำไมมันรู้สึกตึง
<laughs> มันไม่ได้ตึงเปล่า คิดไปเองเอาละรอบนี้ Vector คู่แล้วค่ะทุกคน Vector คู่อีกแล้วนะคะรอบนี้ Vector จะล่วงหรือเปล่าต้องมาดูนะคะ
ๆถ้าเราได้จับ Vector คู่ปุ๊บเพื่อนจะหัว
เราต้องรอเก็บตัวหลุดอะเก็บตัวหลุดสักตัวหนึ่งยังไงมันก็แยก ข้างหน้าก็ไม่รู้อะ
อุ๊ย
ไกลไปนะระยะน่ะ
พอดีที่รีวิวบอกระยะ
รีวิวบวกระยะยิงสักไกลเช damage นัดละหก ต้องให้มันมาใกล้หน่อย พี่ว่าโหในระยะเพื่อนได้นะ สวย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหาตรงนี้
ก็น่าโดนหลัง จริงจริง
มาเป็นไทยผมดีๆแล้ว
เออเกมสุดท้ายอ่ะอยากรีวิว Vector แบบนานๆ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันไม่
เออเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวคนดูได้ดูนิดเดียวไง แต่ว่า Vector เนี้ยจะก็เคยเล่นใน stream มาแล้วรอบนึงแต่ตอนนั้นอะซื้อ skin มาแค่แบบอันเดียวตรงเดียวเอามาลองใช้ส่วนตัวก็ดีนะดีอยู่
ดู
คิดว่าจะชนะไหมคะเกมนี้
ชนะ
สามสามแล้วนะทุกคน
เนี่ยไม่ต้อง
โอ้โห ดูจากทรงแล้วสภาพย่ำแย่ค่ะ
เยอะ
ไอ้ว่าเราสีแดงอะไอ้ว่าใหม่ ที่สุ่มไปคลิปที่แล้ว สวยน้องอีกหนึ่งครับ จุ๊บเพื่อนจุ๊บเพื่อนอ้าวเพื่อนแตก อีกหนึ่งเท่านั้นทุกคนอีกหนึ่งเท่านั้น
ชนะว่ะ
ชนะอยู่ รอบนี้คือแบบเกมนี้บอกเลยรีวิวคุ้มค่ะปืนตกไปหลายรอบเหมือนกัน แต่จัดก็เป็นโรคชอบไอ้นี่เหมือนกันนะ เวลาถือเวกเตอร์เห็นคนอยู่ไกลๆยิงหมดอะนึกว่าถือปืน เอ อาร์ แบบทำไมไม่รู้เหมือนกัน เย้วันนี้เรา plat สองแล้วนะคะสำหรับ rank สี่ วี สี่ มาดูกันว่าจนจบ rank สี่ วี สี่ ซีซั่นนี้เราจะแดงได้หรือเปล่าเนาะแต่ยิ่งยิ่งสูงยิ่งยากนะ ยิ่งสูงยิ่งเหนื่อย
ใช่ ยิ่งสูงยิ่งตึง
ค่ะยิ่งสูงยิ่งตึงคือคนอ่ะมันไม่ได้เล่นนะแบบว่าวิ่งยัดวิ่งยัดเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะมันก็จะแบบ เชิงลูกเล่นเยอะระบงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยเชิงใส่กันแบบ
ใช่แล้ว
นะเหลี่ยมเยอะคนเหลี่ยมน้อยๆอย่างเราก็อยู่แค่แบบโกแพดก็พอนะทุกคนอะ
ลองคนเหลี่ยมเลย
ก็เดี๋ยววันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะก็คงกลับกรุงเทพละเคนก็อยู่เชียงใหม่เดี๋ยวไว้จะพาไปดูบ้านนะคะที่เป็นแบบ
ครับ
Jasmine Academy เนาะก็จะเป็นแบบไว้บูทแคมป์ของพวกเราเนาะพวกทีมสตรีมเมอร์แล้วก็ทีมนักแข่งด้วยเนาะไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายฝากติดตามพี่เคนด้วยนะคะใน Fanpage
โตเคนเอฟเอฟครับ
พี่ตัวเคน เอฟ เอฟ นะคะ stream ช่วงเช้านะ stream พร้อมๆกับจัดเลยแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย
First blood.